สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เราช้อปปิ้งออนไลน์เนาะเราซื้อของจาก นี่นะคะ Zalando ใช่ไหมชื่ออะไร
Zalando.
Zalando นะคะ เป็นการช้อปปิ้งออนไลน์ของพวกเรานะคะ ก็คือไม่ใช่การรีวิวนะ เราจะมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก็กล่องนี้นะคะเพิ่งมาวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะ จะเป็นอะไรของใครนะ เดี๋ยวให้พี่คอลินแกะดูนะคะ ค่ะสาเหตุนะคะที่เราเนี่ย ชอบช้อปปิ้งของ Zalando นะคะ เพราะว่า มันสามารถส่งคืนได้ค่ะ ส่งคืนฟรีนะคะ เราสามารถเข้าไปที่ช็อปนะคะของ Zalando เนาะแล้วก็ช้อปปิ้งนะคะ เลือกสินค้านะคะ แล้วก็ให้เขาส่งมาที่ที่อยู่ที่บ้านเรานะ พร้อมกับ ใบ เก็บเงินสินค้านะคะ ถ้าเกิดว่าสินค้าอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือเป็นรองเท้า ถ้าเกิดว่าสินค้านะคะ บางชนิดเนาะที่เราไม่ถูกใจหรือไม่ชอบนะคะ เราก็เข้าไปที่เว็บไซต์แล้วก็ ทำการนะคะ บอกเหตุผลเนาะว่าทำไมเราถึงไม่ชอบ อาจจะเพราะว่าไม่สวยไม่ถูกใจเราหรือใหญ่ไปเล็กไปอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ เข้าไปที่เว็บนะคะ แล้วก็ ติ๊กนะคะสินค้าตัวนี้ว่าเราไม่ชอบเนาะเราจะส่งคืนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเนี่ยค่ะพักใส่กล่องของเขานะคะ เขาจะมีตัวสติกเกอร์มาให้เนาะสติกเกอร์มาให้อะค่ะ แล้วก็เราสามารถแพ็คส่งคืนได้ เดี๋ยวให้ดูทีหลังค่ะอะคอลินแกะอันนู้นดูสิลูกว่าอันนี้กล่องนี้เพิ่งมาใหม่นี่มีอะไรเอ่ย แกะมาเลยใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะไปรษณีย์เพิ่งมาส่งเมื่อกี้นี่เองนะคะ นี่นะคะก็จะมีใบอย่างนี้มาให้ เป็น ใบราคาสินค้าเนาะถ้าเกิดว่าเราไม่ถูกใจ นี่นะคะมันจะมีสติกเกอร์ตัวนี้ค่ะ ตรงนี้เนาะฉีกตรงนี้ออกมานะก็แปะที่กล่องแล้วก็เอาของใส่กล่องนะคะ แล้วเราก็ไปที่ไปรษณีย์ค่ะ ยกไปทั้งกล่องเลยไปที่ไปรษณีย์ไปรษณีย์เขาก็จะสแตมป์รหัสตัวนี้นะคะ มันก็จะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Zalando โดยตรงตรงข้อมูลสินค้าตัวนี้ว่าเราส่งคืนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องจ่ายตังค่ะ เราจะจ่ายเงินนะคะ เฉพาะ ตามโค้ดนี้นะคะ เฉพาะสินค้าที่เราซื้อเท่านั้นนะคะ อันนี้มีอะไรเอ่ย แกะมาดูซิ อันนี้คืออะไร เอากล่องหลบไปที่ลูก ก็อย่าเพิ่งทำขาดนะครับ เราก็จะแกะมาลองดูนะคะ ใน Zalando น่าจะมีของขายทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเครื่องสำอาง เสื้อกันหนาวนะคะ มีรายการสินค้าที่แบบทั้งของหลายๆแบรนด์มากเยอะมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Adidas Puma Guess หรือว่าแม้แต่ กระเป๋าที่ราคาค่อนข้างปานกลางเนาะอย่างมิกอย่าง Guess อย่างMK นะคะ หรือว่าโค้ชก็มีด้วยนะคะ มีหลากหลายเลยค่ะ ก็คือสั่งมาทดลอง <laughs> ก็เรียกอะไรมาลองสินค้าที่บ้านดูก่อน ถ้าไม่ถูกใจส่งคืนค่ะ ไม่เสียตังค์สักบาทเดียวนะคะ อันนี้คือเป็นเสื้อทีเชิ้ตนะคะสำหรับคอลินเนาะแกะดูสิลูกว่าใส่ได้ไหมชอบไหม แกะออกมาแล้ว ก็อยู่บ้านเนาะในสถานการณ์โควิดเราก็ไม่ต้องไปซื้อของนะ ไม่ต้องไปช็อปถึงห้างเนาะที่นี่มีหลายแบรนด์หลายอย่างให้เลือก ไหน ก็นี่นะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตนะ ซื้อมาให้คอลินเขา เพราะว่าเขาชอบใส่เสื้อสไตล์นี้นะคะ เป็นเสื้อสีพื้นๆ แล้วก็ทดลองดู ลองใส่ดูสิครับว่าใส่ได้ไหม รองเท้าบางครั้งรองเท้าฟุตบอล หรือว่าชุดวอร์มชุดอะไรเงี้ยเราก็สั่งซื้อที่ Zalando ทั้งหมดเลยค่ะของเด็กๆ นี่ อันนี้เป็นสีฟ้า <laughs> สวยไหมโอเคไหม พาสว่ะสีฟ้าก็สวย อันนี้มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 สีนะคะ กล่องนี้เนาะ5สี มีสีแดง สีฟ้า สีเขียว ก็คิดว่าอันนี้คงซื้อค่ะ จ่ายตังค์เนาะเราก็เลยแกะ มาให้ดูทั้งหมดเลย สวยไหม สีเขียว อ่ะ แกะเองสิ สีแดง แล้วก็สีดำ สีดำ ค่ะ พี่คอลินก็จะไม่ใส่เสื้อผ้าเด็กแล้วเนาะก็จะเป็นเสื้อสีพื้นๆอย่างเงี้ย เป็นแบบของผู้ใหญ่ไซส์ M ไซส์ M แล้วนะ เพราะว่าน้องสูงเกือบ 170 แล้วค่ะ อ่ะ ในอันนี้มาเปิดกล่องนี้ดูสิ กล่องนี้เป็น <laughs> กระเป๋า เป็นของคุณแม่นะคะ กล่องนี้เนาะ อันนี้เราก็เป็นกระเป๋าเนาะของจุ๊บนะเราก็สั่งซื้อเหมือนกันนะคะของ Zalando แต่ที่ช็อป Zalando เขาไม่มีของเนาะก็เลยที่จุ๊บนะคะช็อปของจุ๊บเขาก็ทำการส่งมาให้เราค่ะ แต่ว่าก็จะมีบิลเก็บเงินของ Zalando นะเราก็จ่ายเงินของ Zalando ไป <laughs> นี่ค่ะเป็นกระเป๋าสวยไหม ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบไม่ถูกใจเราก็สามารถส่งคืนได้ค่ะ ก็ส่งฟรีเช่นกันนะคะ ก็คือแปะสติ๊กเกอร์เก็บแพ็คใส่กล่องนะคะ แล้วก็ แปะสติ๊กเกอร์ที่อยู่แล้วก็ส่งคืน ส่วนอันนี้ก็จะเป็น อะไรเอ่ย นี่ก็เป็นกระเป๋าสตางค์นะคะของ Calvin Klein คือแบบช้อปปิ้งสะดวกสบายมากเลยที่บ้าน แล้วมันมีหลายแบรนด์ให้เลือก แล้วก็ มีสินค้าหลายอย่าง แม้กระทั่งตอนนี้คือเครื่องสำอางของ Estée Lauder ก็มีให้เลือกด้วยนะ มีขายด้วย แล้วก็รองเท้าแฟชั่นสวยๆ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ได้โฆษณาให้ Zalando นะ แต่ว่าแบบ <laughs> สีชมพูถูกใจค่ะ ไม่ได้โฆษณาให้ Zalando นะ คือแบบอยากให้เพื่อนๆรู้ไงว่าการใช้ชีวิตที่เนี่ย คือแบบ <laughs> เราช้อปปิ้งออนไลน์นะ แต่ก็คือไม่ซีเรียสเนี่ยถ้าเกิดว่าของเราไม่ชอบเราลองแล้วไม่สวยไม่ถูกใจก็คือเราไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วก็ส่งคืนเขาคือส่งฟรีด้วยที่สำคัญคือส่งฟรีไม่เสียสตังค์สักบาทเดียวอะไรเงี้ย <laughs> ก็คือพวกนี้ยังไม่ได้จ่ายตังค์ทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าก็คือเอามาลองมาดูก่อนอะไรเงี้ย ถ้าไม่ชอบไม่ถูกใจเราก็ส่งคืน <laughs> แต่ก็คืออันนี้คือชอบแล้วล่ะ ชอบแล้วล่ะ <laughs> ก็มีที่แบบว่าส่งคืนไปบ้างก็เยอะเหมือนกันค่ะ เวลาซื้อหน้าหนาวเนาะซื้อเสื้อกันหนาวให้ลูกเนี่ยซื้อแบบสั่งมา 4-5 ตัวเลยนะ แต่ก็คือเลือกไว้แค่2ตัวให้สำหรับคนโตคนเล็กใช่ไหมอีก3ตัว4ตัวแล้วก็ส่งคืนช็อปคือเอามาเลือกอย่างเงี้ยค่ะ มันก็สะดวกสบายดี เนาะในสถานการณ์ยุคโควิดแบบนี้นะเราก็ถือว่า Zalando เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง เนาะสำหรับ การช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะ คือแบบเนาะสบายสบายสบายใจเราสบายเงินในกระเป๋าด้วยอะไรด้วย บางครั้งมันจะมีแบบว่าโปรโมชั่นลดราคาลด 50% ก็มี 20% ก็มีอะไรเงี้ย ก็คือแบบมันก็ถูกใจนะแบบ <laughs> แม่บ้านเนาะอยู่บ้านว่างๆ เวลาลูกก็เริ่มโตแล้วใช่ไหมเราก็เลือกรายการสินค้าอะไรที่แบบเกี่ยวกับของเด็กบางทีเราก็ชอบดูพวกของลดราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาให้เพื่อนดูนะคะว่าอะไรนะการใช้ชีวิตของเรา การช้อปปิ้งออนไลน์ของที่นี่เป็นยังไงเนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วค่ะ ให้เพื่อนๆมารู้ไม่เห็นแค่นี้ค่ะ คลิปนี้ก็เราสองคนก็ไปก่อนเนาะสวัสดีครับเร็ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปแต่งตัว